เอ๊ะธรรมดาที่ไหนมีสามภาษาด้วยนะ มีอิตาลีด้วยอ่ะ มีจีนเนี่ยมี English กูเอา English ดีกว่า โอเคอะ continue Oh my god โบ โอเคผมจัดสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็ผัดนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Fuck เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า SHIRIME The Curse of the Butt-Eye หรือแปลเป็นภาษาไทย ชิริเมะคำสาปแห่งก้นเย็ดแม่ <laughs> คำสาปดวงตาแห่งก้น โอ้ my god ซึ่งเป็นเกมที่ผมไปเจอมาในหน้าของ Steam นะฮะ เออ เป็นเกมที่น่ากลัวมาก น่ากลัว น่าน่ากลัวเพราะอะไรว่าไอ้เชี่ยพวกพลาดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเกมเนี่ย เนื้อหามันเกี่ยวกับชิริเมะที่เป็นผีของญี่ปุ่นฮะ ซึ่งไอ้ผีหาเนี่ยมัน <laughs> ไอ้ผีบ้าเนี่ยเนี่ย มันคือผีก้น โอเค พูดแค่นี้พอฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงกูรู้สึกว่าทำไมมัน lag จังวะกูเอา high แล้วกันไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งโคตร lag เลยซะเลยโอเคอะ new game What the hell อ๋อฮะโอ้
The legend says that only the most daring possess the courage to look into the eye of evil.
ตำนานได้กล่าวไว้ว่า มีแค่ เอ่อ คนที่ อ่าโง่ เขลาเท่านั้นที่จะกล้าบอกโอ้
A test of courage that saw even the best.
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
Of these, only one managed to find the truth.
ในหนึ่งของพวกเขามีแค่คน เดียวเท่านั้นที่เจอความจริงอะฮะ
But he was unaware that the act would change his life
อะฮะ
forever.
What the hell ว่าอะไรเนี่ย
My girlfriend Sharon has been missing for days.
แฟนสาวของฉันชารอน
In her last message, she said she would go out to a test of courage.
หายตัว ไปหลายวัน แล้ว ข้อความที่เธอทิ้งไว้สุดท้ายก็คืออะไรกูอ่านไม่ทันเมื่อกี้นี้ แต่ ว่าเธอไม่เคยกลับมาเลย
But she never
ให้เดาก็คือเธอกำลังจะกลับมาใช่ไหมไม่หมายถึงว่าข้อความที่เธอที่ที่เธอทิ้งไว้อะเธอกำลังจะกลับบ้านอะไรประมาณนี้โอ้เชิดโบโอ้บ้าเอ้ยนั่นมันรถเขานี่หว่า
Sign of her.
รถอ่ารถเธอนี่หว่าแต่ว่าไม่มีวี่แววของเธอ เลย
Come on,
ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้ามึงต้องอยู่แถวนี้จุวะอ่ะแล้วมึงหาอะไรอะโอ้
start
my god
The note said something about...
โน้ตมันบอกอะไรบางอย่าง
She said something about a test of courage.
เธอ บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอ่าการทดลองของอ่า ไอ
Doesn't look like anything.
อ่า
She's been here for the last three days.
ไอ college นี่มันจะเป็นอะไรวะไอวิทยาลัยเหรอ
Feeling about this.
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยเว้ย
Sharon, could you
อารอน
really be here?
นี่เธออยู่นี่จริงหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้โคตรแรกเลยพี่เอ้ย อาร์ Unreal Engine โอเค อ๋ออันนี้คือ E Pin Select Object ฮะ อืมเรลี่ที่ อ๋อชาลอนเขียนไว้เหรอ แล้วมันก็ดูเหมือนกับว่าการทดสอบของไอ้นี่คืออะไรวะ พาเรา start start โอเค The cancel learning alert mentioned in the note เก็บมาได้ด้วย โอเค เป็นโน้ตของชาลอนฮะ อันนี้คือเฮียอะไรอ่ะมันก็เป็นโปสเตอร์หนังเลยแฮะเฮ้ยเกมเหรอ What the hell โปสเตอร์เกม เป็นเกมคล้ายๆ Alien Isolation เราเปิดประตูได้ไหม อันนี้คือเรื่องของเธอนะฮะ โอ้ย โอ้โห ไม่ยังแหลก กูต้องไปกูต้องไปไหนเนี่ย อ่า อันนี้คือรถเราใช่ไหมที่เราขับมา พาเพื่อนกลับบ้านเถอะ <laughs> หลายเกมแล้วนะ หลายเกมแล้วนะที่มึง ทำอย่างนี้เนี่ย แล้วมึงก็ไม่ได้กลับบ้านโดยดีๆไง เอ้ามันมีสองทางนี่ เอ้าไปทางไหนดีๆทางนี้ด้วยกัน เฮ้ย แตกแตกต่างดูโอเค ว้าว เฮ้ย ทำไมมันทางมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อ โอ้ไขปริศนาเลยแน่เลยกูว่าอย่างเงี้ย รถบรรทุกรถรถรถบรรทุกใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันคือสถานที่อะไรอะโรงงานร้างเหรอ ว้าทำไมพื้นที่มันกว้างอย่างนี้อะพี่ โคตรกว้างเลย อ่ะฮะ เปิดไม่ได้ อ๋อ เฮ้ย กูมาไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย โคตรผีอะไรสัตว์ ผีญี่ปุ่นด้วยไง ผีญี่ปุ่นนี่มันเรื่องความน่ากลัวนี่คือ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่มันจะตลกมากกว่าเพราะว่า <laughs> คนนั้นขายขำอะแต่อันนี้แม่ง แต่ว่าไงดีล่ะผีขี้ไม่ใช่ดิผีผีตูด มึงน่าจะร่วมงานกับไอ้หาแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยร่วมงานกับจากไอ้ผีโสขี้ในเกมหานั่นน่ะ โอ้โหแล้วมีหมอกแบบหมอกจางๆและควัน หมอกจางๆและควัน โอ้ปลาเฮียอะไรเนี่ยอุ้ย วัดเทียน เดี๋ยวนะทำไมมีเทียนตั้งตรงนี้อันนั้นก็ด้วย เฮ้ยอันนั้นเริ่มเริ่มเยอะแล้ว วัด เฮ้ย วัดเฮียอะไรมันพูดภาษาไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ อ้าว โอ้ย โอ้ย อ่า what the hell what อ่ากูไม่เห็นตัวผีด้วยซ้ำ what โดนผีตูดได้ไงก็ตายจะบอกแล้วมันอยู่ในตูดกูเมื่อกี้เนี่ย ยี่แล้ว เอาผมไปทางไหนวะเนี่ยเอากูมาทางใหม่แล้วเอาเอาไอ้เหี้ยแล้วกูก็เจอผีแบบงงๆเฉยเลยไม่มีการบิวทั้งนั้นฮะแม่งคือเจอคือเจอเลยแล้วคือเจอแบบไม่ไม่ไม่เจอตัวด้วยนะ คืออะไรเกมกูบั๊กเหรอ นี่อะไรอ่ะ ว่ามันเล่นงานกูผ่านตูดแน่ๆเลยเชี่ยเอ้ย นั่นสินะ วันนี้วิธีเดียวที่มันจะทำอย่างนั้นได้เว้ย ผีตูดมันก็ต้องเข้าไปในตูดกูเพื่อจะเล่นงานนี่แหละ เอ่อมันเหมือนจะมีเทียนที่มันจะเป็นแบบจุดของเบาะแสนะแต่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ นั่น what what the hell ไหน ไม่มีตัว ไม่มีตัวเลย เอาแล้วเสียงแม่งย่ำเท้าอยู่ข้างๆโอ้โหโหโห อีตูด อีตูดมันเล่นงานกู วัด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  hell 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 no hell no เอ้ย เออ มึงตัวมึงอยู่ไหนเนี่ย กูไม่เห็นตัวมึงเลย โอเคฮะเหมือนเราจะดู map ได้เนาะ อันนี้คือเบาะแสทั้งหมดใช่ไหม ที่มึงจะตามหาแล้วกูเลื่อนไงโอเคฮะ ก็คือจุดแรกเนี่ยให้เราไปตรงนี้เลยตรงปลื้ดไปเลย ไปทางแยกเมื่อกี้นี้แม่งเอ้ย โอเคจะถึงแล้วครับข้างหน้านี้ เฮ้ย เมื่อมีโน้ตอะไรแม่อุ้ยโอ้ นี่คือที่อยู่ไม่ใช่มันคือโบสถ์ โบสถ์ปริศนาโบสถ์ลึกลับ เอ้ย you see him if you อะไรวะเนี่ย Among Us ฮะ I know it's what coming for me I close my eye and waiting for the end โอ้ที่กูไม่เห็นมันก็คือ มันก็ว่าผมจะต้อง ดูมันผ่านตูดอย่างนี้หรอไม่ใช่ดิมันก็ว่าแบบไอ้นี่ไหมความเชื่อของผีไทยสมัยก่อนที่ว่าถ้าคุณดูมันผ่านการลอดหว่างขาคือก้มดูเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเป็นผีเนี่ยจะไม่เห็นใช่ไหมหรือเปล่าวะ เออ โอ้ shit กูจะดูยังไงอะ แล้วใครหายใจกูหายใจทำไมเนี่ยโอเคฮะเบาะแสที่สองคือข้างหน้านี่เลย เสียงเชี่ยเลยวะ กูไปละกูไปละ นี่หรือเปล่า เฮ้ย นี่ไง อย่าจับ อ่า <laughs> กูจับไปแล้วอ่ะ เพื่อนช่วยไม่ได้ เสียงอะไรอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย นี่มันมีข้างในหรือเปล่าโน้ตไม่ใช่ โอเคฮะ เราได้เบาะแสที่สองมาแล้ว เบาะแสที่สามอยู่ข้างล่างนี่กลับไปใช่ไหม ต้องเก็บตามลำดับหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ไอ้ผีเหี้ย เนี่ยเสียงมันมันเหมือนมันตั้งอยู่ตรงนี้ โอเคฮะ อันนี้กูมาไหนแล้วเนี่ยไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ เอ้ากูลงมาข้างล่างไม่ใช่แล้วกูไปผิดทาง ต้องดูมัน ผ่านยังไง ตั้งหัวมาด้วยกันฮะ นั่นคือเสียงเดินมันใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยจริงด้วย นั่นเฮ้ยผีตูด <laughs> โอ้ ชีต โอ้กูต้องมาหาเบาะแสนี่ก่อนถึงจะเห็นตัวมันเลยเหรอวะเนี่ย อุ้ยน่ากลัวจริงๆเลยพี่จ๋า โอเค อันนั้นคือเสียงหายใจมันเหรอ ว่ามันหายใจถี่ดีเนาะสงสัยเป็นโรคหอบหืดนะ อีเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคโอ้ยแม่งเอ้ย กูกดดู map ก็ไม่ได้ map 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 โอเคโอเคโอเคข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย นี่ไง ไหน Anyway watch one eye ดูต้องใช้ตาเดียวดูเสมอนะโอ้โหยโอเค ขอบคุณมากเมียจ๋าขอบคุณมากเลยเมียจ๋ากูไปแล้ว เฮ้ยอันนี้เรามาไหนแล้วเนี่ย เบาะแสที่กูเก็บรัดได้ไหมเก็บรัดไม่ได้ได้ สี่มันมาเร็ว อันนี้สี่อยู่ไหน มันก็มันต้องเก็บไปตามดับฮะไม่งั้นมันไม่ได้ เพราะว่าตอนแรกผมไปไอตอนที่มันผีมันล่องหนน่ะมันไม่มีเว้ยมันไม่มีของแล้วผีมันก็ล่องหนด้วยไง พอเรามาอันเนี้ยแล้วมันเหมือนว่ามันเป็นเนื้อเรื่องอ่ะแล้วเรารู้อะ ว่ามันมีอ่ะ หนึ่งสองโอ้โหสี่อยู่นี่ มันรัดมาตรงนี้ได้ไหม โอเคช่างหัวมันแล้วกันกูกลับทาง <laughs> โอ้ Jesus Christ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เหมือนวิ่งใส่กูด้วยอ่ะเฮ้ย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  มันมี step การวิ่งด้วยเหรอ ไม่มีหรอกมั้ง วิ่งสี่คูณร้อยโคตรโหดอะกูเอ้ยนี่ไง เฮีย อะไรวะเนี่ยอีเมียกูมาตั้ง shelter อะไรหลายหลายที่ยังวะเฮ้ยดูดิผีตูด อ๋อผมเลือกอ่านเนื้อเรื่องเอามันมีเรื่องให้อ่านเหรอ ฉันเจอมันบางครั้งในตอนกลางคืน แล้วมันเป็นโยไคนะโยไคชิริเมะ เอ่อ พวกเขาเรียกมันอย่างนั้นแหละนะโอเคมันมีตาอยู่ในก้นแล้วมันก็ไม่มีหน้ามันก็ไม่มีหน้า โอ้โหกูจะอ่านยังไงเนี่ยไอ้เหี้ยที่มึงมาขนาดนี้อ่ะ โอเคน่าจะอ่านที่หลังได้แหละมั้งขอหวังว่านะ อ๋อนี่ไง เออ ฉันเจอมันอีกแล้ว มันยืนอยู่ข้างหน้าฉันมันมันยืนอยู่ข้างหลังกูในตอนนี้เนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้โห กูเสพสมเนื้อเรื่องเลยเดี๋ยวเพื่อนเกมมึงไม่มีหาเลยนอกจากวิ่งหนีผีเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีในเรื่องที่ทุกคนจะให้กูดูได้แต่ว่าพอกูกดเอกสารปุ๊บแม่งมันไม่มีหยุดให้กูไง เมื่อกี้ผมได้อันไหนมาวะ ผมได้ เอ้ามันเอาเราข้ามขั้นได้เลยเหรอ เหลือกี่อันเอ่ยแล้วสามอันก็คือนี่นี่แล้วก็นี่โอเคฮะอันไปข้างล่างด้วยกัน มันมีเอกสารที่อ่านอ๋อโอเคโอเคโอเค ผมไปหาที่หลบอ่านได้ไหมอะ โอ้ย What the hell มันเป็นโรงงานเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เกินไปพ่อหนุ่ม อ๋อนี่ทางขึ้นโอ้โห โอเคกูว่าไอ้เสียง เสียงมันซะมากกว่านะ นั่นนั่นนั่น นั่น มันได้ยินเสียงเท้ากู ที่ผายชายฮูด กลับก่อน โอ้ ว้ายพี่จ๋าพี่กลัวผีตูดไล่กลัวผีตูดไล่ ช่วยกูด้วย มันหยุดเกมไม่ได้เกมหานี่ไม่โคตรเฮี้ยเลย โอ้ยผมรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นป่ะโอ้มันวิ่งเร็วขึ้นจริงด้วยมันวิ่งเร็วขึ้นจริงด้วยกลัวตีไปหนึ่งทีแล้วอืมตายกูตายตายแม่จ๋าพ่อจ๋าช่วยลูกด้วยลูกกินกล้วยอยู่บนหลังคาตัวลงมาทายาหมองที่อ๋อ อ๋ออ๋อตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ไปต่อหรือเปล่าวะเนี่ยเป็นทางตันไอ้เหี้ย ทางตันเนอะ เฮ้ยนี่นี่นี่แสงเทียน แสงเทียนอันไหนวะเนี่ยอ๋ออันเดิมกูมาแล้วนี่หว่า เฮ้ยกูมาไหนแล้วเนี่ยโอเค มาไหนก็ช่างกันตอนนี้กูไปกันที่ไกลกว่าได้ไหม มีจุด save ไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันมันมีจุดที่มัน save ไหม โหลบอกกูดูบอกกูที เฮ้ยเหมือนกูกูวนอยู่ที่เดิม กูวนอยู่ที่เดิม โอ้โหกูมาไกลชิบหายเลย แต่มันก็ฝั่งนี้แหละโอ้ยเสียงแม่งไล่ตามตูดกูมาเรื่อยๆเลย ไอ้เนี่ย ไม่มันจะมีสักจุดที่แบบมันมันตามมาไม่ถึงไหม จุดที่แบบมันไม่เห็นเราอะ โอเคตรงนี้จุดที่เรามาเจอตัวแรกฮะ ตัวเทียนแนวมันสา ไปอ่านทีเดียวแล้วกันแม่ง You won't be the last one one of us เว้ยเลยวะเนี่ย ใช่นั่นเสียงมันมาแล้ว อย่ามานะ โอ้โห ใกล้เขาเรื่อยๆเลยสัตว์ มึงถือ เฮ้ย มึงถือวิทยุฟังเพลงมาด้วย แม่งเพลงคอมาตามทางเลยเฮ้ย กูขออ่านเอกสารแป๊บเดียวด้วยเพื่อนนะ โอเค มึงจะมาหรือมึงไม่มาเนี่ย ถ้ามึงไม่มากูจะอ่ะโอเคครับ มันมีเสียงแจ๊กๆโอเคฮะ อ่านก่อนแล้วกัน ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะทำอะไรลงไปเนี่ยอ่ะฮะ นี่มันก็ผ่านช่วงเที่ยงคืนมาแล้วนะฉันกำลังเดินเข้าไปในป่า ฉันเอ่อ taking a part in the day โอ้ยเฮ้ย เสียงมันเหมือนเสียงมันอยู่เหมือนอยู่ฝั่งเนี้ยอ่ะฮะ โอเค ได้เลย หัวใจฉันเต้นแรงมากเลย และฉันก็แบบ เอ่อ my palm is sweating อ่ะฮะเขาเขาฉันฉันเข้าไปในป่าแล้วความมืดเนี่ยมันก็เริ่มปกคลุมความมืดมันก็เริ่มปกคลุมเข้ามาเรื่อยๆ ฉันไม่เห็นอะไรเลยในแม้แต่เท้าของฉันน่ะ เออแล้วฉันก็มี flashlight แต่มันก็มี flashlight เออฉันก็มีไฟฉายอยู่ที่คอยส่งทางให้ฉันนะนะอย่างที่สองก็คือฉันใช้เวลาทั้งวันอยู่ในป่าบ้านี่ฉันตรวจสอบเอ่อพื้นที่ใกล้ๆนี้ตอนกลางวัน และมันก็ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นแบบป่าอื่นด้วยเหรออย่างไรก็แล้วแต่ตอนกลางคืนแล้วเนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆที่มันไม่พึงประสงค์ด้วยแหละอ่ะฮะ แล้วฉันก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วย แต่ว่าทุกครั้งที่กูได้ยินเนี่ย มันก็เริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆเหรอแต่ว่าทุกครั้งที่ฉันส่องไฟฉายไปทางนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเลยนะ แต่มันก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างคอยจ้องมองฉันอยู่อ่ะฮะ โอเคไม่ไหวแล้วอืมมันเจอมันในคืนอ๋อนี่ไงอันอันที่เราอ่านใช่ไหมมันเจอมันในคืนนั้น มันคือโยไกชิริเมะพวกเขาเรียกมันอย่างนั้นแหละนะ มันมีตาอยู่ตรงต้นก้น มันไม่มีหน้า แล้วมันก็เอ่อจะเอ่อ alert with the stone stand of SHIRIME อ๋อฮะ อันนี้หมายความว่าไงวะเนี่ยอ่ะฮะ อ๋อ หรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่มันจะคอยมองให้มันด้วยเหรอ เป็นคล้ายๆ stand of SHIRIME อ่าฮะโอ้โอ้โอ้กูว่าแล้ว กูว่าแล้วโอ้ยเฮียอย่าให้กูอ่านเถอะโอ้ยไม่วิ่งเร็ว ไม่วิ่งเร็ว ไม่เอาไม่เอาดิ ไม่ตายดิ ไม่ตาย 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 วิ่งกระโดดสักคำเร็ว วิ่งกระโดดสักคำเร็วเพื่อน เชื่อกูเชื่อกูอันสุดท้ายได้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 อยู่ในนี้นะอันสุดท้ายอ่ะ กูมาทางตัน กูมาทางตัน กูมาทางตันเป็นไปได้ยังไงอันสุดท้ายอยู่ในนี้เว้ยโอ้แล้วเสียงแม่งตามมาเรื่อยๆเลยอ่ะไอ้เป็ดเอ้ย กูขอเวลาแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ ไม่ใช่ มันอยู่ข้างบน นี่ใช่ไหม นี่ไงอ้า กลับกลับยังไงเฮ้ยมันมันบอกว่าอะไรเมื่อกี้เนี่ย go back อะไรวะ อะไรอะเพื่อนบอกบอกกูไหม go back to the alert ฮะ อะไรมันคือตรงไหน กลับไปที่รถใช่ไหมบอกกูทีว่าใช่ กลับไปที่รถเหรอ ถ้ากลับไปที่รถนี่ง่ายเลยนะ อู้ อู้ หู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 วิ่งกระโดดวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วเพื่อนเชื่อกูมันได้ผลเสมอนั่นไงกูว่าแล้วไอเกมบ้านี่มันต้องมีไอฟิสิกส์นี้กูกูเชื่อกูเชื่อมั่นในคนผู้พัฒนาเว้ยผู้พัฒนามันชอบใส่อะไรแปลกๆเข้ามานั่นนี่ก็คือหนึ่งในนั้นฮะวิ่งกระโดดเท่ากับเร็ว กลับบ้านดิเชี่ยกูได้เบาะแสแล้วเมียกูตายแล้วกูเชื่ออะไรอย่างนั้นเลยเมียเมียกูตายเราไอ้เชี่ยมันเห็นขนาดนั้นแล้วอะที่นี่ขนาดกูเห็นกูยังรอเลยเลยเชี่ยเอ้ยเออเสียโทรศัพท์มึงก็ดันเข้าไป เดี๋ยวกูจะกลับบ้านกูไม่อยู่แล้วไปเพื่อน ขึ้นรถ ไม่ใช่ อันนี้ไง เก็บมา อะไรกูต้องทำอะไรอะ alert ตรงไหนคือ alert อะไรคือ alert วะ เดี๋ยวก่อนพี่ชายฉันจะตายไม่ได้แล้วพี่ชาย กูวิ่งมาโคตรเหนื่อยเลยพี่ alert คือตรงไหนบอกกูก่อน มามั่วแล้วเอ้ย คือตรงไหนของแผนที่เนี่ย อือหือแม่งมาแล้ว มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ มันมาแล้ว แม่งรู้เรื่องชิบหายเลย โอ้โห อ้าว โอ้แม่งรู้เรื่องโอ้ยเฮีย กูตาย โอ้โหกูต้องหาใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห กูเศร้าใจว่ะเฮ้ย อีออกมาตีมันมันโดนตีได้สามครั้งฮะเลือดไม่มีรีเนาะตอนแรกผมนึกว่าอ๋อ ถ้าโดนตีครั้งหนึ่งแล้วปล่อยไว้สักพักหนึ่งอะเลือดมันจะรีไว้ไม่ใช่ก็คือสามครั้งก็คือนับสามครั้งอย่างนั้นเลย ฉันรู้ว่ามันตามมาหาฉันฉันปิดตาของฉันแล้วฉันก็รอจนถึงจุดจบ ก็คือมอบเลยใช่ไหม ฉันเจอชิริเมะอีกแล้ว มันอยู่ตรงหน้าฉัน มันปิดกั้นทางของฉันอยู่ แล้วตามันก็อยู่ในความมืด ฉันรู้สึกได้เลยว่ามันโกรธมากๆเลย ฉันไม่สามารถที่จะ สลัดความรู้สึกที่ว่าฉันโดนตามไว้ตลอดเวลาเลยแฮะ ทุกครั้งที่ฉันหันหน้าไปรอบๆอ้ายโอ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะเข้ามาไม่ได้ กูเอาเป็นดักหน้ากูโอ้โหมันเป็นด้วยมันเป็นด้วยโอ้โหมันเป็น เดี๋ยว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 กูถามจริง กูถามจริง กูถามจริง ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันจะยืนอยู่ตรงแค่ตรงทางนั้นตรงนั้น โอ้โห กูจะบ้าตาย กูจะบ้าตาย กูไปแล้วเพื่อน Go back to the alert กูไม่กูไม่รู้นะมึง alert หมายความว่าไง โอเค กูไป กูไปตรงอันหนึ่งก็ได้อะ ไปตรงอันหนึ่งก็ได้ ผมไม่ได้เก็บไดอารี่เมียมาด้วยเนาะเออว่ะกูรัชไงกูรัชเฮ้ยกูมาไหนแล้ววะเนี่ยมันผิดทางไอ้สัตว์ลองดูโอเคจริงด้วยเอ้ยเออผีผีตูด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 เพื่อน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 ปิดประตูโอ้โหแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก็ได้เหรอไม่ไม่ทำแต่แรกวะ
Think, think, think.
คิดดูสิคิดคิดก่อนคิดเร็วคิดคิดสิคิดคิดสิคิดโอเคโน้ต eye for the eye yes or no ตาต่อตาฟันต่อฟันใช่ไหมฮะมันได้กูเลือกแล้วเมื่อกี้เนี้ยอ๋อฉันอยู่ไปละขอซดซุปก่อนแล้วกันไอ้เฮียซุปเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะมึงใช้ซอช้อนฮะตาต่อตาฟันต่อฟันอ๋ออ๋อต้องใช้ตาเดียวในการมองมันอย่างนี้เหรอตามที่เธอบอกใช่ไหมตาแรกตาเหรอโอ้โหออกมาเป็นก้อนเลยแล้วยังไงฮะก็คือมันจะมองว่าเราเป็นพวกมันใช่ไหมนั่นไงเพื่อนสวัสดีครับ <laughs> มึงทำอะไรอ่ะอ๋อมันเอาตาไปอ๋อนั่นก็สิ่งที่มันต้องการใช่ไหมก็คือแฟนเราตายดูมันร้องไห้ดิก็คือกูไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องฮะแต่ผมพออ่านเรื่องเข้าใจได้อยู่ก็คือแฟนเราเนี่ยมาเอ่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่วิทยาลัยของเธอมั้งว่าได้ไงชาลอนหรือไม่นะแล้วเธอก็เจอผีฮะแต่ว่าเธอไม่รู้นะเออเธอไม่รู้ว่าเธอจะต้องทำยังไงแต่ว่าทำไมเราถึงรู้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันเธออาจจะรู้มั้งแต่ว่ามันอาจจะสายไปแล้วก็ได้เนาะเออเธอรู้แต่ว่ามันสายเกินไปแล้วเธอก็เลยเขียนโน้ตไว้ซึ่งเราก็ทำตามที่เธอบอกก็คือพอลูกตาออกมาตาต่อตาฮะเกมไม่ไร้แก่นสารมากเลย <laughs> เกมไม่ไร้แก่นสารมากเลยเฮียแต่เออโอเคพอใช้ได้ผีก็น่าสนใจก็โอเคเลยฮะถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับก็ตัวของชิริเมะ The Curse of the Butt-Eye เนาะโอ้โหกูเล่นมาโคตรนานยึดแม่สรุปก็คือคว้าลูกตาออกแค่นั้นใช่ไหมแล้วมันก็จะปล่อยเราไปแลกกับลูกตามึงเอาไปทำเชี่ยอะไรมึงเอาไปใส่เป็นสองตาอย่างนี้เหรอไม่เข้าใจเลยว่ะหรือมึงกินลูกตาเป็นอาหารมึงจะกินทุกๆหนึ่งสิบเออทุกที่มึงจะกินทุกๆร้อยปีใช่ไหมลูกตาลูกหนึ่งเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยกูไม่เข้าใจเลยชิริเมะ ขอไปดูหน้าโอเค มันจะเห็นตัวจริงๆของมันวะ ชิริเมะมันคือหมวดหมู่ของผีใช่ไหม โอ้ยไม่ใช่คือชื่อมันเลยเหรอชิริเมะคือชื่อผีเลย โอ้ของจริงแม่งโคตรน่ากลัวไอสัตว์ดูดิ โอ้โห แล้วเกมนี้มันทำออกมา <laughs> แล้วเกมนี้มันทำออกมาโคตรจิ้มลิ้มเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โอเคถ้ากูเจอของจริงกับคานสี่ขามาอย่างนี้นะกูปิดเกมนะไอ้เหี้ยโอเคอันนี้ยังพอใช้ได้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะวัด <laughs> มันมีชิริเมะแบบเป็น anime girl ด้วยเหรอเฮียกูคิดภาพไม่ออกเลยว่าเป็นยังไงวะชิริเมะ anime girl ก็คือเปิดตูดที่มึงตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่ามันมีลูกตาอยู่ตรงตูดนะเพื่อนนะมึงจะอันนี้จริงเหรอ ว่าผมเป็นคนเป็นข้าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคถือผู้ชมไปแล้วกันสำหรับเกมนี้ฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่โอ้แม่งมาแนวแปลกชิบหายเลยเว้ยเฮ้ย ก็สำหรับคนที่อยากไปลองนี่ดูก็ Link ใต้ในคลิปเลยน่าจะมีแค่นั้นเลยแหละฮะสำหรับตัวของเกมผีเกมนี้เนาะเกมผีไอ้ผีของญี่ปุ่นแม่ง create ดีว่ะคือคิดได้ไงว่ามีลูกตาอยู่ตรงตูดแล้วแม่งแบบ คานอย่างเงี้ย <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันครับ ถ้ามึงเจอผีตูดในสัตว์ มึงต้องควักลูกตานะ แต่ถ้ามึงไม่อยากเจอเนี่ย มึงต้องหัดลาดส้วมเข้าไว้ในสัตว์ เดี๋ยวไม่คนละเกมได้เฮียไปละ
I ain't your average super. I'm dead, just like disco. My bank account is zero, zero, zero. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, cause I'm spinning out now.